จะมาเรียนที่ออสเตรียเด็กประถมมต้น อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วเวลาถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยมาทำงานที่นี่แล้ว เราพาลูกของเรามาเนี่ย ลูกจะได้เรียนฟรีเหมือนเด็กออสเตรียไหม มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า แล้วถ้ามีประมาณเท่าไหร่ แล้วลูกเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งภาษา มันจะมีปัญหาอะไรในการที่จะเรียนไหมสำหรับโรงเรียนแล้ว แล้วพูดง่ายๆก็คือว่ามีการบูลลี่ไหมระหว่างเด็กต่างชาติกับเด็กออสเตรียอะไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่ค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าใหม่ก็จะมาตอบคำถาม เพราะว่ามันมีคำถามที่ถามกันเข้ามาก็พอสมควรเหมือนกันเนาะแล้วฟ้าใหม่ก็กำลังทยอยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยฟ้าใหม่จะตอบของสองคำถามเลยนะคะ เพราะว่ามีน้องคนนึงนะคะ ก็ได้ถามเข้ามาว่า ปีหน้าเนี่ยเขาจะมาเรียนต่อที่นี่นะคะกำลังจะจะขึ้นมสองแล้วอยากจะมาจะมาเรียนต่อที่นี่กำลังจะมาเรียนต่อที่นี่นะคะ ก็อยากจะได้รับคำแนะนำนะว่า พอจะมีคำแนะนำอะไรบ้างไหม จากประสบการณ์โดยตรงของฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่ก็อยากจะแนะนำว่าการที่เราจะย้ายจากเมืองไทยมาเรียนที่นี่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าน่าจะเป็นภาษานะนะในเรื่องของภาษานะคะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ เพราะว่าที่ประเทศออสเตรียเนี่ยเขาพูดภาษาเยอรมันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้ภาษาเยอรมันให้ได้มากที่สุด เพราะเวลาเราเข้าไปเรียนใช่ไหมคะ เราจะต้องเอ่อครูเนี่ยเขาจะสอนเป็นภาษาเยอรมันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเยอรมันเนี่ยมันต้องใช้แน่นอนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าได้ภาษาอังกฤษเก่งมากล่ะ มันพอจะเป็นไปได้ไหมมันช่วยอะไรได้ไหม ได้นะคะ ภาษาถ้าเกิดว่าเก่งภาษาอังกฤษมากๆเนี่ยก็ช่วยได้ แต่นี่คือช่วยได้ในหน้าที่นี้ก็คือในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ภาษาอังกฤษได้ เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้กันนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ perfect อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พูดกันได้เวลาเราไปซื้อของสื่อสารเล็กน้อยเขาพอพูดได้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน ถ้าเก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยก็ช่วยไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนที่โรงเรียนอินเตอร์นะคะ ถ้าเรียนโรงเรียนของทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะของประเทศนี้มันช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ ภาษาเยอรมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วอะไรที่สำคัญรองลงมานะคะ ก็ฟ้าใหม่คิดว่าในส่วนของฟ้าใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการกินไหม อาหารการกินนะคะ เพราะว่ามันก็แตกจะแตกต่างจากออของบ้านคนไทยโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆที่จะมาเรียนในเมื่ออาจจะมีผู้ปกครองอยู่ที่นี่แล้วก็คือไม่ค่อยจะเป็นปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าที่บ้านเราก็สามารถที่จะทานได้เนาะคือคุณแม่อาจจะทำให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ในกรณีที่พูดถึงว่าในกรณีที่แบบว่าถ้าเราออกไปข้างนอก หรือว่าไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีร้านแบบว่า หาซื้อง่ายๆแบบบ้านเราไงคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินอะไรเราจะต้องเข้าร้านเบเกอรี่นะคะหรือว่าพวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ถ้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปนั่งหรือว่าตอนนี้ก็คือมีแบบว่า สั่งกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ พูดง่ายๆเลยคือมันไม่ได้ง่ายเหมือนบ้านเราอะค่ะมันจะยุ่งยากนิดนึงก็ จะต้องกินขนมปังเยอะหน่อยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองลงมานะคะก็จะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมค่ะเพราะวัฒนธรรมของไทยกับวัฒนธรรมของออสเตรียเนี่ยแตกต่างกันนะคะแตกต่างกันมากๆค่ะในความคิดของฟ้าใหม่เพราะว่า บ้านของเราเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยเราจะมีการแบบว่าให้เกียรติให้ความเคารพพี่คือพี่น้องคือน้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเราจะมีคำพูดคำศัพท์โดยเฉพาะที่จะเรียกบุคคลเหล่านี้นะคะ เอาแล้วพูดอย่างนี้คนออสเตรียพูดภาษาเยอรมันนี่เขาไม่มีคำศัพท์แบบนั้นเหรอไม่ใช่นะคะคำศัพท์มีค่ะมีเรียกพี่เรียกน้องเรียกป้าน้าอามีนะคะแต่ ประสบการณ์ของฟ้าใหม่ที่เจอมาเขาไม่เรียกกันนะคะพี่ชายพี่สาวเขาก็ไม่เรียกเขาจะเรียกชื่อเลยค่ะทุกคนต่อให้เราอายุเยอะแค่ไหนเขาก็จะเรียกชื่อเราอย่างเช่นเอ่อเนี่ยอย่างเพื่อนของโอดินอย่างเงี้ยเรียกฟ้าใหม่ชื่อนะคะทุกคนเรียกชื่อเลยนะคะเรียกฟ้าใหม่เลยนะเขาไม่ได้มาเรียกเราว่าน้าป้าคะอะไรเงี้ยเขาไม่เรียกนะคะทุกคน ครูเวลาเราไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยครูเขาก็เรียกชื่อครูเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบมันทำแม่งทำแม่งมันกระดากปากก็ยังไงก็ไม่รู้อะใช่ไหมคะแต่นั่นก็คือมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเนาะคือเขาไม่เรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดลุงน้าอาจริงๆเขาก็ไม่เรียกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้วัฒนธรรมของเขานะคะว่าการที่เขาทำแบบนั้นน่ะคือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีมารยาทหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะทุกคนมันเป็นวัฒนธรรมของเขาสำหรับเขามันปกปกติอะไรส่วนต่อไปนะคะมันเป็นของคำถามของคนที่สองนะคะมันเป็นมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเรียนนะคะเพราะใหม่ก็เลยนำมาตอบให้นะคะ คือว่า ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ได้งานทำใช่ไหมคะเหมือนเอ่อที่คลิปที่แล้วบอกว่าการถ้าอยากจะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะแล้วเอาลูกเอาอะไรอย่างนี้มาได้คนในครอบครัวค่ะพอเอามาได้แล้วเนี่ยพอมีงานทำแล้วพอมาได้แล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วลูกเนี่ยจะได้เรียนฟรีเหมือนเด็กออสเตรียไหมนะคะเหมือนลูกของประชากรออสเตรียไหมอย่างนี้นะคะ คือฟ้าใหม่ตอบได้เลยนะคะว่าโรงเรียนที่นี่นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ ทุกโรงเรียนเรียนฟรีนะคะ อ้าวแล้ว ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นชาวออสเตรียก็เรียนฟรีเหรอเรียนฟรีค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ทำงานอยู่ที่นี่แล้ว พ่อแม่ถือว่าพ่อแม่ก็จ่ายภาษีแล้วนะคะ ก็คือจ่ายภาษีเหมือนคนออสเตรียทั่วไปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าภาษีที่ว่านี้ก็คือว่าเขาจะหักโดยอัตโนมัติจากเงินเดือนเงินเดือนของเรานะคะ ทุกคนเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก มันมีกฎหมายตายตัวของเขาอยู่แล้วว่าเราได้เงินเดือนเท่านี้แล้วเราจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง อันนั้นมันออกไปเลยค่ะ ก่อนที่เงินเดือนจะมาถึงเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทุกคนถ้าเราทำงานอยู่ที่ออสเตรียนะคะ ก็ถือว่าเราก็จ่ายภาษีเหมือนประชากรของเขา ลูกครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวของเรานะคะ ก็เรียนฟรีนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องจ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมีบ้างค่าหนังส่งหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือลูกของคนที่เป็นออสเตรียก็ได้จ่ายเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยหนังสืออะไรพวกเนี้ยค่าเล่าเรียนที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันเป็นเล็กๆน้อยๆไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะนะคะ มันไม่ได้จ่ายว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ มันก็จะมีมาเนาะ บ้างเป็นระยะระยะอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่เยอะค่ะ พูดได้เลยว่าไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยยูโรค่ะทุกคน แต่ว่าที่เนี่ย โรงเรียนที่เนี่ยเขาจะไม่เรียนเต็มวันนะคะ เขาจะเรียนแค่ครึ่งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไม่ค่อยได้ภาษาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าเด็กต่างชาติเนี่ยถ้าเกิดว่าโตแล้วอะไรเงี้ยมมต้นอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเนี่ยเวลา ไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยช่วงเช้าก็จะเรียนปกติของเยอรมันใช่ไหมคะภาษาเยอรมันใช่ไหมคะก็คือโรงเรียนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนวิชาอะไรก็ เขาก็จะครูก็จะสอนเป็นภาษาเยอรมันเนาะแต่ช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็จะต้องไปเรียนเสริมเอ่อเป็น ที่โรงเรียนสอนภาษาอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีโปรแกรมอะไรอย่างนี้ให้อยู่แล้ว ทางโรงเรียนเขาก็จะชี้แจงมาว่าต้องไปเรียนเสริมนะอะไรเงี้ยถ้าไม่เข้าใจนะคะ ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ที่ฟ้าใหม่พูดนี่คือว่าถ้าสามารถที่จะเตรียมตัวได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้ามีเวลาก็เตรียมในเรื่องภาษาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ยังไงถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็ต้องไปเรียนเพิ่มในโรงเรียนสอนภาษาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวฟ้าใหม่จะเล่าให้ฟังนะคะ นี่มันเป็นประสบการณ์กับเพื่อนของฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่มีเพื่อนที่เป็นผู้อพยพมาจากประเทศซีเรียนะคะ ตอนที่เขามาใหม่ๆเนี่ย ครอบครัวของเขาทั้งหมดเนี่ยเขาอะพูดภาษาไม่ได้เลยนะคะ พ่อของเขาก็เริ่มเรียนภาษาเนาะฟ้าใหม่ก็ได้ไปเจอที่โรงเรียนเรียนสอนภาษากับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เพื่อนก็พาไปที่บ้านแล้วก็แนะนำลูกๆให้รู้จักนะคะ ทุกคน เด็กๆเนี่ยนะคะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนแบบมานั่งเรียนแกรมมาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะไปเจอเพื่อน เขาก็จะพูดได้เอง เพราะว่าเด็กๆเนี่ยนะคะทุกคนเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยจะเจอเพื่อนเขาจะเล่นด้วยกันแล้วเขาก็จะพูดได้เองนะคะทุกคนมันคือแบบว่าเผลอๆนะคะเขาอาจจะไม่พูดภาษากลางเขาอาจจะพูดเป็นภาษาท้องถิ่นด้วยด้วยซ้ำนะคะเหมือนเพื่อนฟ้าใหม่ที่เคยมีปัญหาว่าคุยกับลูกไม่รู้เรื่องเพราะว่าลูกเนี่ยไม่พูดภาษาเยอรมันภาษากลางเลยนะคะเขาพูดแบบภาษาแบบ ภาษาท้องถิ่นนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนเด็กๆเขาก็จะพูดภาษาท้องถิ่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันอยู่ที่ว่าเเราไปอยู่ในภูมิภาคไหนนะคะ เอ่อแล้วในส่วนของเรื่องที่บอกว่าเด็ก ต่างชาติเนี่ยจะมีปัญหากับเด็กออสเตรียไหมคะมันจะมีการแยกแบ่งแบ่งแยกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เท่าที่ประสบการณ์ของฟ้าใหม่นะคะในเรื่องของบูลลี่นะคะแบ่งแยกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะทุกคนฟ้าใหม่ไม่เคยได้ยินเนาะเพราะว่าลูกของฟ้าใหม่ก็ไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยคือหน้าตาก็เอเชียนะคะแต่ว่าไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของบูลลี่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเพื่อนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาทะเลาะกันนะมันเป็นเรื่องของเด็กๆเนาะ หมายถึงว่าในโรงเรียนจริงๆหลักๆเนี่ยมันจะไม่มีการบูลลี่นะคะที่นี่เพราะว่าการบูลลี่เนี่ยที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนมากๆนะคะอย่าว่าแต่เด็กเลยนะคะแม้แต่ผู้ใหญ่นะคะมันจะไม่มีแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งได้ค่ะเราสามารถที่จะ ร้องเรียนอะไรอย่างนี้ได้นะคะแต่ยิ่งเด็กๆเนี่ยไม่มีค่ะเท่าประสบการณ์ของฟ้าใหม่นะคะที่ฟ้าใหม่ก็มีลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอนะคะเพราะว่า ชาวออสเตรียเนี่ยนะคะทุกคนเป็นคนที่แบบเป็น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะทุกคนแต่มันอาจจะอยู่กับว่า แต่พูดถึงในโดยรวมๆก็คือว่าไม่ว่าประเทศไหนก็ตามมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมคะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่เราเจอเนี่ยเป็นคนสังคมแบบไหนแต่คนที่ฟ้าใหม่เจอเนี่ยฟ้าใหม่ก็เจอส่วนใหญ่แล้วเจอแต่คนดีๆนะคะที่ friendly นะคะก็คือ ธรรมดาไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นหรือว่าไม่ได้แบ่งแยกว่าเธอเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ยังไม่เคยเจอนะคะเคยเจอแต่ที่คลิปก่อนๆที่ฟ้าใหม่เคยพูดมาว่าตรงที่ฟ้าใหม่เคยอยู่ในบ้านเก่าอะค่ะที่ที่อยู่นั้น เพื่อนบ้านนะคะก็มีที่แบบว่าเคยมาว่า ฟ้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันเป็นว่าในลักษณะที่บอกว่าเรามีเรื่องกันแล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าในเชิงดูถูกเนี่ยแหละค่ะแต่ฟ้าใหม่ก็ไม่ยอมนะคะทุกคน การที่เราจะให้คนดูถูกเราไม่ต้องยอมนะคะเพราะว่า ประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วแล้วก็ ใครสักคนหนึ่งจะมาดูถูกเราเราทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันด้วยความที่ว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะสิทธิ์ของความเป็นคนนะคะทุกคนเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันต่อให้เรานั้นจะมาจากประเทศอะไรก็ตามนั่นก็คือคนเหมือนกันหนึ่งชีวิตเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขามาดูถูกเราหรือว่ามาบูลลี่เรานะคะเราก็ไม่ต้องยอมนะคะเราใช้สิทธิ์กฎหมายที่เราสิทธิ์ของคนนะคะเราสามารถที่จะโต้แย้งกับเขาได้เราสามารถที่จะ ว่าให้เขาได้อย่างฟ้าใหม่นะคะเขาเคยมาว่าฟ้าใหม่ว่า จะเอาอะไรกับคนไทยผู้หญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยในความหมายของเขาก็คือว่าผู้หญิงไทยที่เขาหมายถึงว่าเขาอาจเขาคิดว่าฟ้าว่าให้ฟ้าใหม่คือแบบผู้หญิงอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ฟ้าใหม่ก็ บอกแฟนแล้วก็ให้แฟนเนี่ยไปไหว้เขาว่า คุณจะต้องขอโทษเรานะ ถ้าคุณไม่ขอโทษ เราจะแจ้งโนติสไปนะ จะให้ทนายจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เรามีสิทธิ์นะคะ ทุกคน สิทธิ์ของเราอ่ะ เมื่อเรามีแล้วเราก็ป้องกันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเรากับเรา เนี่ยนะคะ ยังไงก็ได้อย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ เด็กๆนี่ยิ่งไม่ต้องห่วง เพราะคนที่นี่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ และถ้าเกิดว่ามีการเอ่อเปิดเผยขึ้นมาว่าคนนี้ซึ่งเป็นคนออสเตรียแล้วก็บูลลี่กับคนอื่นอย่างเงี้ย ตัวเขาเองเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้เลยค่ะทุกคนฟ้าใหม่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ในเวลาแบบนี้นะคะ ที่บ้านเมืองของเรานั้นมีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดนะคะ ทุกคนก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะคะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าใหม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คิดว่าในคลิปของฟ้าใหม่เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กับฟ้าใหม่ด้วยนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ และถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคน เราจะได้เจอกันทุกๆคลิปเลยนะคะ ก่อนคนใครๆไหนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับประเทศออสเตรียนะคะ ยิงคำถามมาได้เลยค่ะ ฟ้าใหม่จะตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะคะ ฟ้าใหม่สัญญานะคะ สัญญาว่าจะตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะคะ ทุกคน แล้วถ้าเกิดว่า ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ แชร์หลายๆแชร์เลยค่ะทุกคน หนึ่งแชร์ สองแชร์ สามแชร์นะคะ คนจะได้เห็นกันเยอะๆเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ